สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ วันนี้พี่Sriพาเพื่อนๆมาชมหญ้านะคะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะเพื่อนๆหญ้าดอกขาวนะคะ ดอกสีม่วงสวยงามนะคะ พอเขา ดอกบานก็จะเป็นสีขาวนะคะ ต้นสีเขียวลำต้นแบบนี้นะคะลำต้นนิ่มๆนะคะ เหมือนผักนะคะเพื่อนๆเป็น หญ้าเป็นสมุนไพรนะคะเพื่อนๆสามารถกินได้นะคะ ดอกของเขาก็ ทำเป็นชานะคะทำเป็นชาเลิกบุหรี่ได้นะคะเพื่อนๆ หญ้าดอกขาวนะคะหญ้าดอกขาวมีสรรพคุณนะคะสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์หลากหลาย เช่นช่วยลดความอยากบุหรี่นะคะ ช่วยลดความดันโลหิต บรรเทาอาการปวดต่างๆ รักษาอาการบิด ไอ แล้วก็แผลอักเสบ นอกจากนี้ยังช่วยลดความอยากอาหาร ลดอาการปัสสาวะขัดนะคะ ขับปัสสาวะนะคะเพื่อนๆเวลาเราพูดง่ายๆเราเบาไม่ออกนะคะ ก็จะขัดเนาะ ขัดแล้วก็บรรเทาอาการ ปัสสาวะขัดนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้รักษาโรคผิวหนังได้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะ ดอกเขาสวยงามสีม่วงนะคะ ดอกเล็กๆนะคะ ดอกเล็กลำต้นก็จะเรียวๆยาวๆนะคะ ขึ้นอยู่ตามบริเวณข้างบ้านนะคะ ริมรั้วตามคันนานะคะ คู่คันแท่หน้าบ้านเฮานะคะ ข้างทางนะคะ ข้างถนนเป็นดอกหญ้าข้างทางนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะคะ นี่อยู่ใน สวนของเรานะคะ เพื่อนๆ ดอกสีม่วงเล็กๆ แล้วก็พอเขาบานออกมาเป็นฝอยๆ ก็จะเป็นสีขาวเนาะ เรียกหญ้าดอกขาวนะคะ ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณมากมายหลายประการนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมา สาระดีๆนำมาฝากกันนะคะ เป็นต้นไม้ใบหญ้านะคะ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของหญ้าดอกขาวนะคะ ช่วยเลิกบุหรี่ มีสารกลุ่มไกลโคไซด์นะคะ ไกลโคไซด์ที่ทำให้ลิ้นชาสามารถ เหม็นบุหรี่แล้วก็อาเจียนนะคะ เมื่อสูบนะ ซึ่งช่วยลดความอยากบุหรี่ได้นะคะ ทำให้ลิ้นชานะคะ แล้วก็ไม่อยากบุหรี่ คือรู้สึกไม่อยากสูบนะคะ เหม็นบุหรี่ ไม่อยากสูบบุหรี่ได้นะคะเพื่อนๆ ลดความดันโลหิตนะคะ โลหิตสูง โลหิตต่ำ มีสรรพคุณนะคะ ช่วยลดโลหิตสูงได้เพื่อนๆ โลหิตสูงก็ขึ้น 150 ก็เป็นโลหิตสูงแล้วเนาะ 140 150 ก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปนะคะ บรรเทาอาการปวดนะคะ ช่วยลดอาการปวดหัว ปวดท้อง ปวดประจำเดือน ปวดตามข้อนะคะ ตามแขนตามขาได้นะคะ รักษาอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจ แก้ไอ แก้หวัด รักษาหลอดลมอักเสบ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูปอดนะคะเพื่อนๆ รักษาอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ย่อยอาหารก็สำคัญนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสีย ขับพยาธิได้ด้วยเพื่อนๆ น่าจะมีรสขมรสเฝื่อนไหม ต้องเอาไปต้มนะคะเพื่อนๆ ลดความอยากอาหารนะคะ มีฤทธิ์ช่วยลดความอยากอาหาร ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคอ้วนเพื่อนๆ ใช้ลดหุ่นได้ด้วยนะ ลองนะคะ ใครที่น้ำหนักตัวเกินนะคะ น้ำหนัก ตัวเยอะนะคะ ควรปรึกษาแพทย์นะคะ ใช้สมุนไพรใบหญ้าเนาะ รักษาโรคผิวหนัง ใช้รักษาแผลอักเสบ แผลบวมมีหนองนะคะ กลากเกลื้อน แล้วก็แผลเรื้อรังนะคะ ขับปัสสาวะ ใช้รักษาอาการปัสสาวะขัดนะคะ แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆกินน้ำ ให้เยอะนะคะ ให้ได้ตามปริมาณ แต่ละวันนะคะ 12 ชั่วโมงก็กินน้ำ ให้มีอาการปวดปัสสาวะบ้างนะคะ ทั้งวันบางคนทำงานนะคะ นั่งทั้งวัน ไม่ลุกไปเบาเลยนะคะ ก็ไม่ดีนะคะเพื่อน หญ้าดอกขาวนะคะนำมาฝากนะคะ มีข้อควรระวังด้วยนะคะ ไม่ควรใช้ในหญิงมีครรภ์อาจเป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์นะคะ ต่อบุตรในครรภ์นะคะ รักษาในผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วก็โรคไตเนื่องจากมีโพแทสเซียมสูงนะคะเพื่อนๆโรคไตนี่ก็หมอห้ามหลายอย่างเนาะเรื่องผักผลไม้นะคะ ผักผลไม้แล้วก็อาหารนะคะ เครื่องปรุงเครื่องเคียงต่างๆ ข้อห้ามหลายประเด็นหลายประการ ผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะคะ ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ แล้วก็หญ้าดอกขาวนะคะ อาจมีอาการข้างเคียงนะคะ ปากแห้งคอแห้งคลื่นไส้ชาลิ้น แล้วก็รับประทานอาหารไม่อร่อยนะคะ ข้อควรระวังปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อนๆหญ้าดอกขาวนะคะ อันนี้ดอกม่วงสวยนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ แล้วก็เห็น ข้างทางนะคะ ข้างทางแล้วก็ ใน บริเวณบ้านเรานะคะเพื่อนๆหญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวนะคะเพื่อนๆยังจัดอยู่ในวงเดียวกับทานตะวันนะคะหญ้าดอกขาวสวยนะคะ สีม่วงๆแล้วก็ ลำต้นยาวๆขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดอกเขาเป็นสีขาวนะคะ ช่วงนี้พายุเข้านะคะเพื่อนอาจจะเสียงฝนดังไปหน่อยนะคะ เสียงอาจจะเบาเนาะหญ้าดอกขาวนะคะ สามารถพบได้หลายประเทศนะคะ ในทวีปเอเชีย เช่นไทยศรีลังกาจีนนะคะเพื่อนๆหญ้าดอกขาวนะคะ ถือเป็นพืชประจำถิ่นขนาดเล็กนะคะ อาจจะจัดเป็นหนึ่งในพืชสมุนไพร ปัจจุบันมีการนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะคะเพื่อนๆหลายด้านนะคะ คนทั่วไปนิยมใช้หญ้าดอกขาวในการชงชาเพื่อนๆนำมาชงชาอาจจะใช้ดอกแห้งดอกเป็นนะคะ สีขาวๆม่วงๆเพื่อนๆนำมาชงเนาะส่วนใบส่วนรากส่วนลำต้นก็ใช้ได้นะคะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะหญ้าดอกขาวมีความสูงประมาณ 80-150 เซนติเมตรนะคะลำต้นไม่แตกกิ่งหรืออาจแตกออกมาเพียงเล็กน้อย ใบของหญ้าดอกขาวมีขนาดแตกต่างกันนะคะ มีต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ บริเวณด้านบนของลำต้นจะมีขนาดเล็ก และก็ด้านล่างของลำต้นจะมีขนาดใหญ่นะคะ ความยาวตั้งแต่ 1.5 ถึง 5 เซนติเมตรนะคะ ไล่ลงมาตามลำดับนะคะเพื่อนๆนี่คือต้นไม้ใบหญ้านำมาฝากนะคะหญ้าดอกขาวเพื่อนๆดอกเขาก็จะสวยงามสีม่วงๆนะคะ สีม่วงๆแล้วก็ออกเป็นฝอยๆนะคะ ส่วนเป็นฝอยๆเขาก็มาทำชานะคะ ดอกเขาที่แห้งแล้วนะคะหญ้าดอกขาวมีสารสำคัญที่มีประโยชน์นะคะ คือฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารที่มักพบในพืชผักผลไม้ ถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญทำให้หญ้าดอกขาวมีสรรพคุณในการรักษาและก็บำรุงร่างกายมากมายเพื่อนๆหญ้าดอกขาวนะคะ ขึ้นตาม <laughs> ธรรมชาติจริงๆนะคะหญ้าดอกขาวช่วยลดความผิดปกติระหว่างการมีประจำเดือนของผู้หญิงนะคะ รักษาสมดุลในช่องคลอดนะคะ ช่วยลดความอยากบุหรี่หญ้าดอกขาวมีสารกลุ่มไกลโคไซด์นะคะ ไกลโคไซด์ทำให้ลิ้นชาและไม่อยากบุหรี่นะคะ หากดื่มชาหญ้าดอกขาวติดต่อกันเป็นเวลานาน ร่วมกับการงดสูบบุหรี่นะคะ จะสามารถทำให้เลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นเพื่อนๆ ช่วยรักษาสมดุลของระบบเลือดในร่างกายนะคะ เพื่อนๆใบหญ้าดอกขาวนะคะ มีส่วนช่วยในให้ระบบไหลเวียนของโลหิตแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ รวมถึงบรรเทาอาการต่างๆ ที่มีสาเหตุมาจากเลือดนะคะ เช่นอาการผิดปกติทางผิวหนังโรคมาลาเรียนะคะ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อในเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาอาการท้องเสียนะคะหญ้าดอกขาว มีสารแอนทราวิโนนไกลโคไซด์นะคะ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อทำให้รักษาอาการท้องเสียได้นะคะเพื่อนๆ แต่ก็เป็น ยา ระบายอ่อนๆด้วยนะ นะคะ ซึ่งอาจมีผลกระตุ้นการขับถ่ายได้นะคะเพื่อนๆ ช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดธรรมดาแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยเพื่อนๆ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ว่าหญ้าดอกขาวมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ซึ่งมีส่วนสำคัญในการยับยั้งอนุมูลอิสระนะคะ ที่เกิดจากการเผาผลาญในร่างกาย รวมถึงการรับสารพิษนะคะ จากภายนอก เช่นบุหรี่ ควันพิษนะคะ อาหารซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงนะคะ ดังนั้นหญ้าดอกขาว จึงอาจมีส่วนในการช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดได้นะคะ นำสาระดีๆ ต้นไม้ใบหญ้ามาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคนชอบนะคะสำหรับคนชอบ ดอกไม้ใบหญ้านะคะ พืชผักสมุนไพร ผักสวนครัวนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าริมทางเพื่อนๆเราเวลาเราเดินไปเราก็มองดอกหญ้าเนาะข้างทาง ว่ามีอะไรนะคะ ดอกเขาจะสวยงามแบบนี้เพื่อนๆ น่าจะใส่แจกันได้นะคะ เอามาตกแต่งอะไรได้สักอย่างนะคะ ตกแต่งดอกไม้นะคะ ใส่แจกันได้เนาะดอกเขาสวยนะคะ มีอีกดอกหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่สวยๆม่วงๆเหมือนกันนะคะ ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้พายุเข้าเพื่อนๆวันที่ 6 วันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช 2568 เพื่อนๆ พายุคันแม่กี้นะคะ เป็นพายุไต้ฝุ่นเนาะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าเสียงฝนเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันนะคะ พี่Sriมีสาระก็จะนำสิ่งดีๆ มีประโยชน์สาระดีๆ เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้ามาฝากนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคนชอบแบบนี้เนาะต้นไม้ใบหญ้า ขอบคุณทุกท่านเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ